ความหมายความสำคัญของหลักสูตร คณะธาตุทองได้สรุปความสำคัญของหลักสูตรไว้ เก้า ประการคือ หนึ่ง หลักสูตรเป็นแผนปฏิบัติงานหรือเครื่องชี้แนวทางปฏิบัติงานของครู สอง หลักสูตรเป็นข้อกำหนดแผนการเรียนการสอนอันเป็นส่วนรวมส่วนรวมของประเทศ สาม หลักสูตรเป็นเอกสารของทางราชการ สี่ หลักสูตรเป็นเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ห้า หลักสูตรเป็นแผนการดำเนินดำเนินงานของผู้บริหารการศึกษา หก หลักสูตรจะกำหนดแนวทางในการส่งเสริมความความเจริญ งอกงามและพัฒนาการของเด็กตามจุดมุ่งหมายของการศึกษา เจ็ด หลักสูตรจะกำหนดลักษณะและรูปร่างของสังคมในอนาคตได้ว่าจะเป็นไปในรูปใด แปด หลักสูตรจะกำหนดแนวทางให้ความรู้ทักษะ ความสามารถ ความประพฤติที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม เก้า หลักสูตรจะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงความเจริญของประเทศ